เป่งน้ำครับลงคลองไส้ไก่ครับ
น้ำไหลเนาะ
<laughs> น้ำขาดนะครับวันนี้ <laughs> ล่นบ่ล่นบ่ ล่นล่นโอ้ ปลาลงมาครับพี่น้องอาจารย์จอยเจ้าฮิปโฮครับ <laughs> โอ้โหครับนี่ครับ ทดสอบคลองไส้ไก่นะครับ นี่ครับ น้ำ โอ้ยาเนี่ยปล่อยตัวนี้ยอกจังสิวะโอ้ปลาโดดโอ้ ปลาขาวหน่อย ย่าเนี่ยปล่อยตัวนี้ยอกซะก่อน
ปล่อยให้ยัง
โอ้มันหล่นนะเว้ย
โอ้ย
มันสิบ่บกติถ้าบ่ปล่อยตัวนี้ลง
อ๋อ
ย่างมาปล่อยตัวพี่ไอ้จอยยังสิบกได้จังได
อ๋อ
หล่นนะครับ
เอาไปเอาเนี่ย
โอ้น้ำลดลงครับไว้ครับ นี่ครับฟ้าน้ำล้นครับได้พ้นครับได้พ้น โอ้น้ำเตรียมงามดีเนาะบัดเนาะถ้าน้ำใสโอ้สุดยอดเลย
มาโสว่าคือว่า
มันต้องซอกออกเลย ยอมเสียกัน
ยาขึ้นแล้ว
ตัวบุญบ่ได้กันบ่ตัวบุญ
กัน
เออกันเอาตัวนี้ยอมเสียตัวนี้ซะเขาว่า บ่ สัวลงจะเครื่องนึงเอาบ่ต้องเอาลงเบิดในอีก
เอาออกน้อยหนึ่ง
โอ้มีน้ำใส่นี่งามเนาะ มีน้ำใส่นี่งามเนาะบัด ไหลน้ำใส่เลยบัด ฝายน้ำล้นครับสูงเกินครับต้องเอาลงนิดหน่อย น้ำถึงจะบกนะครับ โอ้ตัวนี้มองโค้ง
นี่ทดลองกันปล่อยในแม่น้ำอันโค้งข้างหน้า
<laughs> สวยงามจริงๆนะครับ
อันนี้โค้งยังไม่ทันแล้ว กำลังปล่อยน้ำนะเก่า
โอ้มาทั้งผีได้เลิกอยู่เนาะ กับเจ้าฮิปหกครับ
แสดงว่าน้ำ
โอ้มีน้ำนี่งามเนาะ หายเนี่ยเอาจอบเรื่องมาใส่ไหมนะ มันเสียในน้ำใสเลยถ้าเอาจอบมาใส่
ทดลองกันนี่
<laughs>
ปลาจะไปไหนลงมา
เอาจอบมาใส่น้ำใสเลย จอบมาใส่เลย มันปรับมันพูดน้ำไม่ใสเลยนะ
แม่ปลาโดนน่ะ แกก็เวิร์ดอยู่
ไอ้จอยจอยเอ้า เอาลงอีกนะ
เอาลงอีกเอาลงอีกแกก็เวิร์ด เอาลงอีกครึ่งนึง เอาลงอีกครึ่งนึงแกก็เวิร์ด โอ้ตัวนี้มันสิแข็งดีได้
ฝากมันเนี่ย
โอ้ใสมาก น้ำเขาใส่ได้ตลอด
เฮ้
ให้ขนาดเต็มเนี่ยปลามันปล่อยเลย
แม่นเอาจอบมาปล่อยซะก่อนมันจะปรับอุณหภูมิน้ำให้มันใสนะ
ยัง
เนี่ยเห็นปลาแล้วถ้าเอาจอบใส่นี่
แต่บอกก็ไม่ได้ให้ เอาไม่ได้ให้
โอ้ยมันอะไรเองมันหรอก เอาลงอีกไอ้จอยลงอีก น้ำหนองมันสิบ่บก เอาลงอีกรอด น้ำหนองมันสิบ่บก น้ำหนองมันสิบ่บกว่ะ ฮะ แม่นเอาลงกลับไปโลดให้น้ำหนองมันบกนะเพราะว่าเราจิหื้อหนองแต่งหนองกันเดียว สวยงามมากครับ ฝีมือโดยอาจารย์จอยครับโคกหนองนาโมเดลครับ งานนี้มาเปิดตัว ที่บ้านตัวเองนะครับอยู่บ้านห้วยหมากนะครับ กับเจ้าเฮฟ6ครับ โอ้น้ำหลายเติบเนาะ
น้ำหลายเติบมันว่าน้ำบ่หลาย
ว่าน้ำสิบ่หลาย
ว่าน้ำหลายแล้วเพราะว่าน้ำหน่อย เป็นน้ำนะน้ำ
โอ้น้ำเจ้าไหลใส่ตลอดบ่ สิเต็มนะสิล้นไปตัวนั้นนะครับ ฝายน้ำล้นผ่านไปนะครับถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าทดลองการใช้งานแล้วนะครับ สวยงามจริงๆนะครับโอ้โหนี่ครับ นี่ครับคือความฝันเกษตรกรนะครับ ผมก็เคยใฝ่ฝันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาไปทำของตัวเองนะครับ หาตังก่อนนะครับ เบิ่งครับฟังเสียงมันการขาดครับโอ้ได้ผลได้ผลครับพี่น้อง นี่ครับใครต้องการขุดทีขุดสาหรือว่าจะเป็นขุดโคกหนองนารูปแบบนี้นะครับ ติดต่อทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองมาได้นะครับราคาเป็นกันเองครับผม โดยที่เหมารายวันวันละ 15,000 นะครับ นี่ครับโอ้โหครับ สวยงามมากนะครับ นี่ยังไม่เสร็จนะครับ ขนาดยังไม่เสร็จนะครับ ยังงามขนาดนี้อยู่นะพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับเป็นหม่องปลาไข่ครับนี่ครับ หม่องนี้เป็นหม่องปลาไข่นะครับพี่น้อง งามครับงามงาม บรรยากาศของผู้จัดการจีนะครับ ขอบคุณนะครับที่ใช้บริการทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองครับผม บ่นสิได้มาละเอาตัวนี้ลงอีกจักหน่อยบ่นี่ บ่ บกอยู่บ่ คันบ่บกก็สูบเอาแล้วเขาว่า เอาเครื่องน้ำมันสูบนี่ลงนี่นะ เอาจอบเลยกี่มาใส่
นะ
เอาจอบมาปรับให้น้ำมันใสนะ
ปูนขาวเนี่ย
ปูนขาวบ่ บ่จอบก็งามเลยจอบให้น้ำมันใส
ตัวนี้ที่ติดหน่อยโพด
อู้น้ำหลายเติบเนาะ
ง่าย ไว้เขาสิสูบใช้ตีไปหมดเลย
<laughs> งามขนาดนี้
เขาสิสูบใส่เลย
เอาเฮาเอานี่ใส่เพื่อหยัง
ฮะเอาปรับสภาพให้น้ำใส
ปูนคือ โอ้ปรับสภาพบ่นี่
ปูนขาวมันน่ะ
โอ้ล้นแล้วล้นแล้วครับล้นแล้ว
นี่ตัวนี้นะ
ล้นนะครับล้นแล้ว นี่เนาะเขาเอิ้นฝายน้ำล้นเนาะ
ว่าตัวนั้นเขาว่ามันสิได้อันนี้ครับว่าสิได้ก็ปูนเท่เด้ฮะ
ฮะ ตัว
เฮ็ดอันเอานั่นนะ เฮ็ดเอาไม้ดึงสอดเอา
โอ้เอาแม่น้ำใหม่สอดเอาเฮาเฮ็ดคือฝายน้ำล้นเขาเฮ็ดอยู่ห้วยเอาอะนะ
เนาะ
แม่นแม่น ว่ามันเสียงน้ำขาดเว้ย เอ้ยนี่ครับ ผลงานออกมาสวยมากนะครับฝายน้ำล้นนะครับได้ผลงานจริงๆนะครับ เอาปลามาปล่อยนะครับ นี่ครับ ฝายน้ำล้นครับพี่น้อง อยู่ที่บ้านห้วยหมากนะครับตำบลคำไหลอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดอุบลนะครับใครที่จะแวะมา ชมไร่สวนผสมนะครับ มาได้นะครับที่บ้านผู้จัดการจีนะครับ อยู่ติดถนนดำเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ใช้บริการทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองนะครับ สวยจริงๆนะครับ นี่ครับโอ้โหครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ ครับก็จะทำ ตรงนี้ไปอีกนะครับ ทำไปถึงตรงนั้นจะเป็น สระอีกบ่อหนึ่งนะครับตรงนั้นครับ โอ้โหบรรยากาศสวยงามมากครับ นี่ครับฝายน้ำล้นน้ำล้นมาแล้วนะครับ บรรยากาศ ร่มเย็นดีนะครับ เจ้าของที่บอกถูกใจมากนะครับ กับ ความฝีมือของอาจารย์จอยครับ คมเวิร์นเมียดครับ คมเหลี่ยมคมคมครับ เนียนจริงๆครับ ว่าแนวดินเบี้ยครับพี่น้อง นี่ครับฝายน้ำล้นครับ น้ำล้นมากครับ ฟังเสียงน้ำล้นนะครับ โอ้โหครับเต็มแน่ครับบ่อนี้ครับ สวยงามจริงๆครับ บอกไม่ถูกเลยนะครับ ว่าสวยขนาดไหนนะครับ นี่ครับ ความฝันของผมหนุ่มบอยก็จะทำแบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ต้องรีบหาตังค์จ่ายค่างวดก่อนนะครับ <laughs> นี่ครับ เจ้าเอฟผมครับกำลังจะเดินไป ทำโค้งไปอีกบ่อนะครับนี่เจ้าเอฟผมกำลังเดินไปครับ โอ้โหครับสวยงามจริงๆนะครับพี่น้องครับ แจ๋วครับแจ๋วครับแบบนี้ครับ สวยงามมากครับ จะบ่ได้สูบออกคุณบ่จังสิบก ฮะ
สิ เดี๋ยวจะถาเอาตัวนั้นออก ถ้าเฮ็ดบักพวกกลมมาแล้วใส่หันพอดี
โอ้เอาไปเปิดใส่หันบ่
เออ
มันยังเลิกปานไหนวะ
บ่เลิก
บ่เลิกจังได
ดมบ่เลิก
น้ำใสงามมากครับ
บ่แม่นเขาอยากเฮ็ด ไว้อันให้มันเป็นแปลนนะบัดนี้เฮ็ดลึกๆเดี๋ยว
แม่น มันจังสีงามเอาหยาว
ไปซุ่มขี้ต้มหันเอาไปใส่ร่องหัน
เออ
ซุ่มขี้ต้มใส่หันเบิดก็ใส่ข้างๆ ทำใส่ผลน้ำพอเป็นเสื้อได้ปลูกของยังงาม
งามเนี่ย โอ้ปล่อยน้ำใส่เป็นตะเบิงเนาะ
เขาบอกว่า
เอาไว้ซ้ำนี้นะครับเดี๋ยว ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองนะครับ รับมาถมที่ขุดสาขุดโคกของหน้าปรับไรปรับหน้านะครับ ราคาเป็นกันเองครับผมสวัสดีครับ